สวัสดีครับพบกับผมนะครับเด่นวิรยุทธ์ภักดีจิตนะครับวันนี้เราอยู่ที่สหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับวันนี้ก็ นำปุ๋ยนะครับเรียกว่าสารเติมเต็มนะครับกรดซิลิคอนพืชรวมนะครับก็มาส่งให้กับทางสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดนะครับก็ที่สหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดก็เป็นสหกรณ์หนึ่งที่ผลิตปุ๋ยนะครับก็อันนี้มากันประมาณ30กว่าตันนะครับก็ประมาณ35 ตันนะครับ35 ตันนะครับก็สั่งเข้ามาก็เป็นขนาดบรรจุ ถุงบิ๊กแบ็กนะครับหรือว่าถุงหนึ่งประมาณ 1,000 กิโลนะครับก็ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ผลิตปุ๋ยนะครับของสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดนะครับก็ ตอนนี้ก็เปิดบัญชีใหม่นะครับของทางสหกรณ์นะครับก็ตอนนี้ก็คือกำลังจะผลิตปุ๋ยนะครับผมเพื่อบริการให้กับเกษตรกรนะครับซึ่งสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดเนี่ยเราผลิตปุ๋ยด้วย เน้นที่คุณภาพเป็นหลักนะครับผม นะครับก็ทำให้ปีนี้นะครับการผลิตปุ๋ยของสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดเนี่ย ยอดเพิ่มสูงขึ้นกว่าเท่าตัวเลยนะครับจากปีที่แล้ว นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของทางสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดนะครับผม อันนี้ก็35 ตันนะครับอันนี้มา35 ตันวันนี้ นะครับก็ที่นี่ก็จะผลิตเน้นการผลิตปุ๋ยที่ มีคุณภาพนะครับการผลิตปุ๋ยที่มีคุณภาพนะครับเพราะว่าการใช้แม่ปุ๋ยนะครับต่างๆเนี่ยก็จะคัดสรรแม่ปุ๋ยอย่างดีหมดเลย นะครับทางแม่ปุ๋ยไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับแม่ปุ๋ยธาตุหลักเนี่ยคืออย่างดีหมดเลยแล้วก็ เน้นนะครับเรื่อง สารเติมเต็มนะครับก็ใช้เป็นของฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับเป็นกรดซิลิคอนนะครับซึ่งเป็นปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองนะครับซึ่งตัวกรดซิลิคอนนี้มีทั้งแมกนีเซียมแคลเซียมแล้วก็กำมะถันนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีส่วนของกรดซิลิคอนมีประมาณ 13% นะครับอันนี้ก็วันนี้ก็มากันเยอะเลยทีเดียว นะครับก็เป็นตัวพืชรวมนะครับพืชรวมของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับก็ที่สหกรณ์เกษตรเมืองลับแลของเราก็จะมีผลิตปุ๋ยหลากหลายสูตรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรที่ใช้สำหรับนาข้าวนะครับก็จะมีหลากหลายสูตรที่ได้รับความนิยมอยู่นะครับก็ อย่างเช่นสูตร 3600ตัวนี้เด็ดเลยนะครับเพราะว่าตัว 3600เนี่ยก็จะทำให้ข้าวเนี่ยเขียวทนเขียวนาน นะครับอันนี้แน่นอนเลยก็ เกษตรกรบอกต่างบอกเลยว่าใช้ดีกว่าการใช้ยูเรียด้วยซ้ำนะเพราะว่าการใช้ยูเรียบางครั้งเนี่ยหว่านไปปุ๊บเนี่ย ก็เขียวแป๊บเดียวแล้วก็เหลืองอีกนะครับแต่ของเราเนี่ยก็คือแน่นอนเลยนะครับก็คือเขียวนานกว่านะครับแล้วก็ต้นเขียวไม่ธรรมดาอีกก็ยังไปตั้งอีกนะครับก็การที่ข้าวไปตั้งเนี่ยก็จะช่วยข้าวสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีสูตรที่ใช้ในข้าวตั้งท้องนะครับอย่างเช่นสูตร21 4 21นี่ก็จะเป็นสูตรที่ เกษตรกรยอมรับนะครับก็ส่วนใหญ่ปีนี้นะครับก็สอบถามกันนะครับสำหรับเกษตรกรในพื้นที่ของสหกรณ์ลับแลก็ได้ผลิตข้าวเพิ่มขึ้นเยอะเลยทีเดียวเลยนะครับทำให้ปุ๋ยสั่งตัดของสหกรณ์การเกษตรลับแลจำกัดเนี่ยเป็นที่นิยมเลยนะครับก็เป็นที่นิยมก็ถือว่า หากสหกรณ์ต่างๆที่ทำการผลิตปุ๋ยนะครับเน้นที่คุณภาพนะครับรับรองได้ว่ามีความสำเร็จแน่นอน นะครับมีความสำเร็จแน่นอนนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ตอนนี้แม่ปุ๋ยต่างๆก็กำลังจะขึ้นนะครับขึ้นราคากันมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตัวกรดซิลิคอนก็ยังราคาคงเดิมอยู่นะครับซึ่งทางสหกรณ์ไหนครับสหกรณ์ใดที่กำลังผลิตปุ๋ยนะครับก็ฝากตัวกรดซิลิคอนซึ่งเป็นสารเติมเต็มที่มีคุณภาพแน่นอนนะครับหากเราใช้เป็นตัวสารเติมเต็มที่เรียกว่าเป็นโดโลไมต์ธรรมดาหรือว่าดินปั้นเม็ดเนี่ยก็จะ ไม่ได้เพิ่มประสิทธิภาพสำหรับปุ๋ยเลยนะครับก็ควรที่จะเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะครับนี่อันนี้ก็เครื่องผลิตปุ๋ยของทางสหกรณ์รับแลจำกัดนะครับอันนี้ก็ที่นี่ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดเป็นสารเติมเต็ม นะครับก็มีหลากหลายสูตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ทันสมัยมากๆครับเพราะว่าสหกรณ์หลายสหกรณ์เลยที่มีเครื่องตัวนี้อยู่นะครับซึ่งหากสหกรณ์ไหนนะต้องบอกก่อนว่าสหกรณ์ใดที่เน้น ราคาอย่างเดียวนะครับนอกจากคุณภาพแล้วเนี่ยก็จะทำให้ประสิทธิภาพของปุ๋ยเนี่ยน้อยอยู่แล้วนะครับแน่นอนอยู่เลยนะครับแต่ว่าถ้าสหกรณ์ไหนที่ผลิตปุ๋ยนะครับโดยที่เน้นคุณภาพนะครับมีเครื่องดีๆอยู่แล้วนะครับก็แล้วก็เสริมด้วยแม่ปุ๋ยที่มีคุณภาพอีกนะครับผมถือว่าสุดยอดมากนะครับแล้วก็เพิ่มอีกก็คือตัวสารเติมเต็มนะครับสารเติมเต็มก็นอกจาก ที่จะใช้หินดินทรายนะครับเราไม่ใช้นะครับเราก็ใช้เป็นตัวปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองนะครับก็มาผสมเข้าไปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับให้ปุ๋ยของสหกรณ์ของท่านเนี่ยเป็นปุ๋ยที่ดีที่สุดนะครับเมื่อเกษตรกรนำไปใช้นะครับก็สามารถเพิ่มผลผลิตได้นะเพราะว่าโครงการปุ๋ยสั่งตัดหรือว่าโครงการผลิตปุ๋ยตามความต้องการของสมาชิกเนี่ย ผลประโยชน์สูงสุดนะครับต้องอยู่ที่กับเกษตรกรนะครับถึงจะ เป็นโครงการที่สำเร็จนะครับแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าโครงการนี้นะครับเพื่อลดต้นทุนนะครับในการใช้ปุ๋ยนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ราคาปุ๋ยยาต่างๆเนี่ยก็คือขึ้นเรื่อยๆเลยด้วยซ้ำนะครับหากเกษตรกรได้ใช้ปุ๋ยที่มีคุณภาพนะครับราคาไม่แพงมากนะครับแล้ว ก็ช่วยให้ผลผลิตของเกษตรกรเนี่ย ได้ดีด้วยนะครับถือว่าเป็นปุ๋ยที่สุดยอดนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็ ปุ๋ยในท้องตลาดก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่ง ส่วนหนึ่งก็หากเราซื้อในท้องตลาดเกษตรกรไปซื้อท้องตลาดก็กำไรก็ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับผ่านร้านในตัวจังหวัดร้านเกษตรในตัวอำเภอนะครับกว่าจะถึงเกษตรกรก็ทำให้ราคาปุ๋ยเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าหากสหกรณ์การเกษตรต่างๆนะผลิตปุ๋ยนะครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อโดยตรงจาก บริษัทหรือโรงงานอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้ปุ๋ยถูกลงนะไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางใดๆเลยนะครับก็ ส่วนหนึ่งก็ปีนี้นะครับถือว่าทางสหกรณ์เกษตรเมืองเชียงรายจำกัดนะครับหรือว่าสหกรณ์เกษตรเมืองรับจำกัดก็ถือว่า เป็นสหกรณ์ที่เน้นคุณภาพนะครับทำให้ทางสหกรณ์เกษตรเมืองเชียงรายนะครับที่ทางบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดก็จำหน่ายกรดซิลิคอนให้เช่นกันนะครับที่นั่นก็จะใช้แม่ปุ๋ยเป็นตาเรือใบทั้งหมดเลยนะครับส่วน ทางสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดก็เป็นสหกรณ์ที่ใช้แม่ปุ๋ยคุณภาพเช่นกันนะครับแล้วก็ใช้ตัวกรดซิลิคอนเนี่ยเป็นสารเติมเต็มนะครับก็ถือว่าทางสองสหกรณ์นะครับประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรให้ได้ใช้ปุ๋ยที่ดีที่ถูกแล้วก็เพิ่มผลผลิตจริงๆนะครับผมก็อันนี้ก็นะครับมากันเยอะเลยทีเดียวนะครับก็เพราะว่าตอนนี้ก็คือเพิ่งเปิดบัญชีใหม่ถือว่าเป็นวันที่2นะครับของการทำงานของทางสหกรณ์ในปีบัญชีพ.ศ. 2564 นะครับก็ แล้วก็ตอนนี้จะบอกก่อนว่าทางสหกรณ์การเกษตรลับแลจำกัดเนี่ยพอเปิดบัญชีมาครับก็มีออเดอร์เข้ามาแล้วนะครับเยอะด้วยนะครับก็ถือว่า ปุ๋ยคุณภาพจริงๆนะครับการตอบรับก็คือจากการที่ เกษตรกรบอกต่อนะครับบอกต่อกันไปเรื่อยๆเลยว่าปุ๋ยของเราเนี่ยดียังไงนะครับตอนนี้ก็คือทางฝ่ายส่งเสริมนะครับก็ไม่ได้ทำงานอะไรมากมายนะครับก็ได้ พยายามส่งเสริมเกี่ยวกับปุ๋ยว่าแม่ปุ๋ยเดียตัวเป็นยังไงสูตรเป็นยังไงแล้วก็ ส่วนของลงแปลงนาข้าวด้วยนะครับว่าติดตามการใช้ในนาข้าวนะครับว่าดีหรือเปล่าดียังไงนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นลานข้าวด้วยลานตากข้าวนะครับอย่างที่เห็นนี่เป็นลานตากข้าวด้วยเกษตรกรนำข้าวมาก็จะมาส่งวันที่นี่ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณของสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดนะครับ อันนี้ก็มากันเยอะเลยทีเดียวเลยนะครับก็ประมาณ35 ตันนะครับเป็นตัวกรดซิลิคอนของบริษัท ฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับซึ่งตัวนี้ก็นำมาใช้เป็นตัวที่ว่าสารเติมเต็มนะครับสารเติมเต็มนะครับซึ่งบอกก่อนว่าการผลิตปุ๋ยนะครับนอกจากแม่ปุ๋ย NPK แล้วสารเติมเต็มนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องใส่เข้าไปในตัวปุ๋ยด้วยนะครับซึ่งสารเติมเต็มเนี่ยอาจจะเป็นดินเหนียวก็ได้เป็นโดโลไมต์ธรรมดาก็ได้นะครับ ตันหนึ่งประมาณ 2,000 กว่าบาทเองนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้เป็นสารเติมเต็มที่มีคุณภาพอย่างตัวกรดซิลิคอนตามมากับบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดเนี่ยก็จะได้ปุ๋ยที่คุณภาพแน่นอนนะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของทางสหกรณ์เกษตรเมืองลับแลจำกัดที่ผลิตปุ๋ยในคุณภาพนะครับก็ต้องฝากสหกรณ์ต่างๆด้วยที่ผลิตปุ๋ยนะครับตอนนี้ก็คือ หากท่านยังเน้นที่ ราคานะครับผมก็ลองเปลี่ยนมาดูใช้เป็นตัวสินค้าที่มีคุณภาพนะครับรวมกับการส่งเสริมของทางผมและก็ทีมงานนะครับ ก็จะช่วยให้เกษตรกรได้ปุ๋ยที่ดีนะครับผมวันนี้นะผมเด่นวิรยุทธ์ภักดีจิตนะครับ ก็จากบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผม